ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Save the Doge part สองนะครับ จะเป็นยังไง ไปลุยกันเลยวู้ฮู้โอเค เปิดมาในด่านนี้ที่เราเล่นไปกันเมื่อวันนั้นนะครับผม อี พี หนึ่งนะ ก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละครับนะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ มันมันด่านเดิมอะครับทุกคน ก็ก็นั่นแหละ โอ้ว้าวด่านนี้ อืมชึบชึบผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง <laughs> โอ้ my god easy จังเลยอ่ะ ว้าว ต่อมาในด่านนี้ผมจะทำยังไงดี เอิมเอาใหม่เอาใหม่นี่นี่ผมทำอะไรลงไป <laughs> ดูไม่เป็นทรงเลย <laughs> แต่ว่าได้อ่ะ ว้าว ได้เฉย โอเค ต่อมาในด่านนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เออประมาณนี้น่าจะได้ ได้เปล่าไม่รู้นะครับผม ต้องลองนะ เอ้าพึ่ง เฮ้ย ได้เฉยเลยทุกคน เฮ้ย เป็นไปได้ไง โอเค ด่านนี้ก็ไม่ได้เลยมากหรอก นี่เนี่ยบ้งไปเลย เอ้าไม่ได้ อืมทำไมดีชิบได้ไหมได้ไหมเฮ้ย ได้ว่ะ ได้ได้ได้คุณผู้ชมได้ได้ได้ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ได้ครับทุกคน เฮ้ย ได้ โอ้ยเป็นไปได้ยังไงโอ้โห ด่านนี้เรียงกัน เอ่อ คืออยู่รวมกันเป็นกระจุกเลย สามตัว ต้องช่วยให้ทั้งหมดสามตัว แล้วดูผึ้งเนี่ยครับทุกคน <laughs> ได้เฉย ได้มาแบบงงๆ มาครับต่อมาในด่านนี้ซึ่งง่ายอยู่ มั้งเฮ้ยดูไม่ง่ายแล้วว่ะ ดูไม่ง่ายแล้วว่ะ เอาเฮ้ย ง่าย ได้เฉย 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 เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับทุกคน โอเค ต่อมาในด่านนี้ ซึ่งยากมาก ยากจะยากหรือเปล่า นั่นไง โดนต่อย ผมโง่ไปหน่อยอ่ะคุณผู้ชม ผมทำไงดี เออไม่น่าจะรอด เออทำไงดี โอเค เอ้า เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็กลายเป็นเส้นตรงเฉยอ่าอ่าอ่า ชิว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบได้แล้วครับทุกคน ตรงนี้ทำไงดีอะ โอเค จึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหมเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 ครับคุณผู้ชม ได้ครับผึ้งตายหมดครับทุกคนเนี่ยนี่นี่ไปลองใช้กันนะครับด่านนี้นะ มานะครับผมด่านนี้ชืบฟึบ เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ ผมเคยเจอมาแล้วประมาณนี้แหละครับทุกคนง่ายจังเลย ก็ ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้สนุกมากๆเลยนะครับ โอเคต่อมาในนานนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่ เอ้ยอย่างนี้แหละได้ครับทุกคนก็ก็ลองไปทำตามผมกันได้นะทุกคนนะ ผึ้งมันทำไมผึ้งมันมีไม่กี่ตัวก็ก็สิ่งที่ผมทำไปก็ลองไปทำตามผมกันได้นะครับน่าจะได้แหละมั้งนะ โอเคต่อมาในด้านนี้แล้วผมจะทำยังไงดีโอเคผมคิดออกแล้ว ชิบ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  น่าจะประมาณนี้ได้หรือเปล่า ผมว่าได้อะได้ทุกคนได้ได้ไง โอ้ my god
ผม
โอเคนะครับด่านนี้ก็ น่าจะประมาณนี้โอ๊ย นี่นี่ ได้ไหม ไม่ได้ครับโดนผึ้งต่อยนะ แล้วผมจะทำยังไงดี ชิบติบติบตึบ ประมาณนี้เลยครับทุกคน ได้แล้ว <laughs> ผึ้งมันพยายามเข้ามาแต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้ <laughs> โอเค เออ เดี๋ยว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 มามามาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดื้อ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 ได้ไหมได้ไหมไม่รอด เออทำไงดีอ้อ นี่ไง อ้าว เออทำยังไงดี โอเค เอ้ย ประมาณนี้แหละครับทุกคน โคตรตลก เฮ้ยแต่ไง โอเคต่อมาในด่านนี้นะครับนี่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าผึ้งแกทำฉันไม่ได้หรอก โอ้ my god ทุกคน เฮ้ยหมึกหมดโคตรเร็วอ่ะ ดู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  ผมต้องไอ้นี่นิดหนึ่ง โอ้โหหมึกทำไมมันหมดเร็วจังเลย โอ้โอ้หมาสั่นหมาสั่น หมาสั่นคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมหมาสั่น ตลกมากเลย โอ้ my god ด่านนี้ผมว่า โอ้โหหมึกหมดอย่างไว อืมอืม อืมขี่ตรงไปเลย โอ้ มันเป็นอะไรที่ Amazing สุดๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็น อี พี สอง หรือว่าคลิปอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ